ใต้แป้น Story ใน NBA ฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาได้มีการจัดอันดับ สิบ ผู้เล่นที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดใน NBA นะครับจ่ายน้อยได้มากเรามาดูกันว่า สิบ อันดับผู้เล่นที่คุ้มค่ามากที่สุดในฤดูกาลนี้จะมีใครกันบ้างไปลองรับฟังกันดูนะจ๊ะเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับการ์ดตัวเก่งจาก Houston Rockets อย่างจาเรนกรีนจาเรนกรีนเนี่ยรับเงินอยู่ เก้าจุดแปด ล้านเท่านั้นนะครับเขามีผลงานที่โดดเด่นนะครับใครจะเชื่อผู้เล่นที่ต่ำกว่า สิบ ล้านแต่มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเขาเป็นผู้เล่นที่ได้ค่าตอบแทนในอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของลีกแต่เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มากมายการทำคะแนนสามารถทำได้ทั้งวงในและวงนอกในปีล่าสุดผลงานเขาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ยแล้วมี field goal ระดับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงอยู่ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าจาเรนกรีนเนี่ยควรจะได้เงินมากกว่านี้นะครับในอันดับที่เก้าเนี่ยนั่นคืออเล็กคารูโซการ์ดจอมป้องกันจากชิคาโกบูลอเล็กคารูโซรับเงินอยู่ที่ เก้าจุดสี่ ล้านเท่านั้นเขาเป็นหนึ่งคนที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆในปีล่าสุดเขาเป็นทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรกเลยนะครับอเล็กคารูโซถ้าดูตามหน้ากระดาษผลงานอาจจะไม่เด่นชัดนักไม่ได้ทำแต้มเยอะแยะอะไรมากมายไม่ได้มีการแอสซิสต์อย่างมากมายแต่ว่าถ้าใครดูในเกมจริงๆเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เชื่อมเกมที่ดีมากเขาเล่นเกมรับปรับเปลี่ยนเป็นเกมรุกและก็หลายต่อหลายอย่างที่เขาทำประโยชน์ในสนามเนี่ยมันไม่ขึ้นเป็นค่าสถิตินะครับเขามองว่าอเล็กคารูโซเนี่ยรับอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ ล้านแล้วผลงานเป็นทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรกเนี่ยคนอื่นที่เป็นทีมรับยอดเยี่ยมทีมแรกเนี่ยยี่สิบ ล้านทั้งหมดและก็เขามองว่าคารูโซเนี่ยคงไม่ถึง ยี่สิบ ล้านหรอกแต่ถ้าไปเทียบกับดีรอนบุ๊กหรือว่าอีวานโฟนิเย่ที่รับอยู่ประมาณ สิบแปด ล้านค่าตัวคารูโซจะดูถูกมากไปเลยนะครับคนต่อมาในอันดับที่แปดเนี่ยนั่นคืออัลพาเลนเซนกุลอัลพาเลนเซนกุลเซนเตอร์จากตุรกีเขาเป็นหนึ่งในเด็กดาวรุ่งเป็นเซนเตอร์ที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในฤดูกาลนี้นะครับอัลพาเลนเซนกุลเนี่ยนอกสนามแอบกระซิบบอกกันก่อนเขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่แอบไปฝึกกับฮาคีมโอราจูวอนทำให้ตัวเขาเนี่ยมีจังหวะมีสเต็ปขาที่หลากหลายนะครับอัลพาเลนเซนกุลเขารับเงินอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านเท่านั้นนี่คือหนึ่งในเซนเตอร์ที่ใครหลายคนเรียกว่าโจคิดน้อยเรียกว่าอนาคตเป็นโจคิดคนถัดไปเขามีผลงานอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย เก้า rebound แล้ว สามจุดเก้า แอสซิสต์เขามองว่าบ้าหรือเปล่าเล่นขนาดนี้และรับ สามจุดห้า ล้านมันเป็นไปได้อย่างไรนะครับคนต่อมาในอันดับที่เจ็ดเนี่ยนั่นคือนิกแครกตันนิกแครกตันรับเงินอยู่ที่ เก้าจุดหก ล้านเท่านั้นและก็ก่อนหน้านี้เขารับอยู่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านนะครับนิกแครกตันเนี่ยเขาบอกว่าสัญญาที่เซ็นไว้เนี่ยเซ็นสัญญาน้อยเกินไป แล้วก็ในวันที่เขาเซ็นเนี่ยใครหลายคนก็ไม่คิดว่านิคแคลกตันจะพัฒนาขึ้นมาได้ดีขนาดนี้ กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีเกมรับยอดเยี่ยม มีเกมรับโดดเด่นใน NBA เขามีบล็อกอยู่ สองจุดห้า ครั้งต่อเกม แล้วก็เขามี steal อยู่ หกสิบห้า ครั้ง เป็นผู้เล่นที่เกือบจะติดทีมรับยอดเยี่ยมด้วยซ้ำ แล้วก็ใครหลายคนเนี่ยมองว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีใน NBA ในทุกวันนี้นะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยเขามี สิบสองจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดสอง rebound เขามองว่าถ้าเอานิคแคลกตันที่รับอยู่ เก้าจุดหก ล้าน แล้วไปเทียบไวส์แมนที่รับ สิบสอง ล้าน แคลกตันดูถูกไปเลยนะครับ ในอันดับที่ หก นะครับ นั่นคือรารีแมคคาเนน รารีแมคคาเนนเนี่ยรับเงินอยู่ สิบเจ็ดจุดสอง ล้าน ในวันที่ย้ายมาอยู่ยูทาห์แจ๊สเนี่ย สิบเจ็ด ล้านเนี่ยใครก็มองว่าแพง แต่เมื่อเขาลงเล่นเท่านั้นแหละ สิบเจ็ด ล้านกลายเป็นถูกมากๆไปเสียงั้น เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีผลงานระเบิดแตกในปีที่ผ่านมา เขาทำ ยี่สิบห้าจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดหก rebound หนึ่งจุดเก้า แอสซิสต์ กลายไปเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ และณวันนี้แทบจะเป็นหัวใจหลักในการทำคะแนนของยูทาห์แจ๊ส สิบเจ็ด ล้านเนี่ยถูกไปเลยจ้ะ เขามองว่าอย่างรารีแมคคาเนนเนี่ยสามารถรับระดับ สามสิบ ล้านได้สบาย ในสัญญาหน้าต้องมาดูว่ายูทาห์แจ๊สจะต่อให้เท่าไหร่ หรือจะปล่อยเทรด ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ดีของยูทาห์แจ๊สนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาในอันดับที่ ห้า เนี่ยนั่นคือรัสเซลเวสต์บรูก รัสเซลเวสต์บรูกในวันที่ไม่มีคาวาย ในวันที่ไม่มีพอลจอร์จเขาสามารถแบกลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ได้ เขาทำคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดหก rebound แล้ว เจ็ดจุดสี่ แอสซิสต์เป็น the แบกของลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เป็นความหวังใหม่ของลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์แล้วเงินที่จ่ายให้เขาเนี่ยจ่ายไม่ถึง ห้า ล้านด้วยซ้ำเขารับอยู่ สามจุดแปด ล้านเท่านั้นเอง การที่ผู้เล่นรับอยู่ สามจุดแปด ล้านแล้วมี ยี่สิบสาม คะแนน เจ็ด แอสซิสต์เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วในตลาดนะครับ เขามองว่านี่คือผู้เล่นสุดคุ้มของลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์แล้วก็ในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยสื่อเขามองว่าถ้ารัสเซลเวสต์บรูกลดบทบาทตัวเองไปเป็นตัวสำรอง แล้วยังเล่นมาตรฐานนี้ โอกาสสูงมากที่เขาจะได้รางวัลผู้เล่น Sixth Man of the Year นะครับ คนต่อมาเนี่ยในอันดับที่ สี่ เนี่ยนั่นคือสกอตตี้บาร์นนะครับ forward ตัวเก่งจากโตรอนโตแรปเตอร์สกอตตี้บาร์นเนี่ยรับเงินอยู่ แปด ล้านนะครับ ซึ่งสกอตตี้บาร์นคว้ารางวัล Rookie of the Year แล้ว และในวันนี้เดี๋ยวนิกเนิร์สไม่อยู่ เดี๋ยวเฟร็ดแวนวีทไม่อยู่ เดี๋ยวสกอตตี้บาร์นจะก้าวมาเป็นเบอร์ สอง ของทีม คู่กับปาสคาลเซียแคม เขามองว่าสกอตตี้บาร์นเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่อยู่ในคงเส้นคงวา มีมาตรฐานแล้วจับต้องได้แล้ว เขามีผลงานอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดหก rebound แล้ว สี่จุดแปด แอสซิสต์และมี หนึ่งจุดหนึ่ง steal เขามองว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยสกอตตี้บาร์นน่าจะแบกมากกว่านี้ ผลงานน่าจะยกระดับระดับ ยี่สิบ คะแนนได้ แล้วยังรับเงินอยู่ แปด ล้าน เป็นอะไรที่คุ้มมากกับโตรอนโตแรปเตอร์นะครับ ในอันดับที่ สาม นะครับ นั่นคือโจนาสวาราซินานะครับ เขาบอกว่าโจนาสเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โคตร underrate เลย เป็นเซนเตอร์ที่โคตรเก่ง แต่โดน underrate สุดๆนะครับ เขารับเงินอยู่ สิบห้ ห้าจุดสี่ ล้านก็จริง เขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่เล่นเกม post play ได้ สาม แต้มยิงไว้ใจได้ rebound ได้ เล่นเกมรับได้ เป็นเซนเตอร์ที่ครบทุกองค์ประกอบ และก็เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของทีม แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เขามองว่าเซนเตอร์ที่มี สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วมี สิบจุดสอง rebound และมี ศูนย์จุดเจ็ด บล็อก แล้วเล่นสม่ำเสมอไม่มีอาการบาดเจ็บให้นิวออร์ลีนพีลิแกนปวดใจเลยแม้แต่น้อย แต่ทำไมยังรับเงินแค่ไม่กี่ล้าน กับผู้เล่นบางคนที่รับเงินมากกว่านี้ แต่เจ็บทั้งปี ยังไงโจนาสเนี่ยก็เป็นอะไรที่โคตรคุ้ม และเป็นความหวังของทีมด้วยซ้ำนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาในอันดับที่สองเนี่ยนั่นคือไทลิสแม็กซี่ไทลิสแม็กซี่บ้าหรือเปล่ารับเงินอยู่ สี่จุดสาม ล้าน เล่นอย่างกับออสตาแต่กลายเป็นรับเงินแค่ สี่จุดสาม ล้านไทลิสแม็กซี่เป็นหนึ่งในการ์ดที่ขึ้นชื่อมากเรื่องเกมรับ การป้องกันเหนียวเหนียวประกบติดทำได้ดีมาก และในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มการเล่นในเพย์ออฟเขายกระดับมาเทียบเคียงระดับสตาร์ของทีม เขายกระดับการเล่นมาเทียบเท่าเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ว่าได้ ใกล้เคียงกับเจมส์ฮาร์เดนมาก ไม่ว่าจะเป็นการ run เกม การเปิดบอล การ fast break แล้วยังมีการยิงนอกทีเด็ดนะครับไทลิสแม็กซี่เนี่ยผลงานเขาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดเก้า rebound สามจุดห้า แอสซิสต์แล้วในเพย์ออฟดีกว่าเดิมอีก มี ยี่สิบจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ยและ หนึ่งจุดห้า steal แล้วมี field goal ในการยิง สาม คะแนนเนี่ยระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้ว สี่สิบสาม ล้านของไทลิสแม็กซี่เป็นอะไรที่โคตรถูกนะครับสำหรับผู้เล่นว่าที่ออสตาร์คนต่อไป ผู้เล่นคนสุดท้ายเนี่ยที่คุ้มสุดคุ้มชุด Happy Meal เนี่ยเขายกให้เป็นของ evanmobley ของคลีฟแลนด์คาวาเลีย evanmobley เนี่ยเขารับเงินอยู่ที่ แปดจุดแปด ล้าน โมบี้เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่เล่นเกมรับได้ดีมาก และก็สามารถป้องกันได้เป็นหอคอยคู่ของคลีฟแลนด์คาวาเลีย เกมรับเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมในอนาคตนะครับ โมบี้เขายังมีผลงานที่ดีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำคะแนน การยิงระยะกลาง การยิงระยะไกล เขามี สิบหกจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย เก้า rebound และ หนึ่งจุดห้า บล็อก เขามองว่าโมบี้เนี่ยสามารถก้าวไปเป็นเสาหลักของทีมได้ แล้วราคา แปดจุดแปด ล้านกับเสาหลักของทีมเนี่ยจ่ายไปได้ยังไง นี่คือผู้เล่นที่คุ้มสุดคุ้มนะครับ เอาละนี่คือ สิบ ผู้เล่นที่คุ้มที่สุดในตลาดนะครับ คุณชอบใครมากสุด คอมเมนต์บอกกันหน่อย อยากรู้ว่าคุณชอบใครนะครับ แล้วช่วงนี้ YouTube มันไม่ค่อยปกตินะ อยากให้ช่องเติบโตหรือว่าอยากให้คนเห็นคลิป เห็นในความพยายามก็ฝากกดไลค์หน่อย ฝากกดแชร์บอกกันหน่อย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ วันนี้ลาแล้วจ้า สวัสดีจ้า